ต่อจากนี้ท่านจะได้ฟังประกาศของสถานี
ท่านผู้ฟังทั้งหลายโปรดทราบ สถานีวิทยุเสียงประชาชนแห่งประเทศไทย จะหยุดทำการกระจายเสียงเป็นการชั่วคราว ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้เป็นต้นไป
ที่นี่ สถานีวิทยุเสียงประชาชนแห่งประเทศไทย บันทึกจากภูพาน โดยรัตนามฤคพิทักษ์ มาลาสาวชาวนาผู้กล้าแกร่ง
แผ่นดินอีสาน ภูพานยืนสู้ผองภัย ไม่เคยหวั่นไหวหัวใจองอาจกล้าหาญ ศัตรูมายิงทุบตีซ้ำเผาหมู่บ้าน เราลูกภูพานจับปืนตระหง่านต้านตีศัตรู เสียงเพลงลูกภูพานต้านศัตรูดังลอดเครื่องขยายเสียงกระหึ่มไปทั่วบริเวณศาลาวัดเก่า ทั้งท้ายบ้านท้ายป่าเดินกันให้ขวักไขว่ มุมหนึ่งของบริเวณศาลาวัด กลายเป็นที่ที่เยาวชนอาสาสมัครในหมู่บ้านใช้เป็นที่ต้มน้ำกินไว้บริการแก่ทุกคนที่มาร่วมงาน ผ้าสีแดงผืนใหญ่ ถูกขึงกลางสนามหญ้าหน้าศาลาวัด เพื่อใช้เป็นเวทีจัดงานฉลองในตอนกลางคืน บนผืนผ้ามีตัวหนังสือที่ปักด้วยกระดาษสีขาวปิดเด่นอยู่ มีข้อความว่า พรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยจงเจริญ สงครามประชาชนจงเจริญ บนศาลาวัดถูกจัดขึ้นเป็น เพื่อใช้เป็นสถานที่ลงคะแนนเสียงเลือกตั้งคณะกรรมการบริหารหมู่บ้าน ท้ายบ้านคนแล้วคนเล่าทยอยกันไปหยอดเม็ดข้าวโพดลงในจานเพื่อเลือกผู้แทนของตนขึ้นมา ผลการนับคะแนนได้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ผลการเลือกตั้งในวันนี้ มีผู้มาใช้สิทธิ์ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ผู้ที่ได้รับเลือกเป็นตัวแทนของพ่อแม่พี่น้องในการเข้ามาบริหารหมู่บ้านเรียงตามลำดับคะแนนมีดังนี้ อันดับที่หนึ่งได้แก่สหายคม อันดับที่สองได้แก่สหายมาลา อันดับที่สามได้แก่ เสียงพิธีกรประกาศรายชื่อ สลับกับการปรบมือต้อนรับคณะกรรมการบริหารหมู่บ้านชุดใหม่ ดังก้องกังวานไปทั่วขุนเขา ดิฉันขนลุกซู่รู้สึกตัวเบาหวิวด้วยความปลื้มปิติ และดื่มด่ำใจยิ่งที่ได้มาเห็นพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ที่ดิฉันใฝ่ฝันมานาน อ่า ความสุขไหนเล่าจะเท่าเทียมกับความสุขในการได้เป็นเจ้าของชะตากรรมตนเอง ดูสิ ใบหน้าของท้ายบ้านแต่ละคนยิ้มแย้มอิ่มเอิบ ในตาเป็นประกายบ่งบอกถึงความภาคภูมิใจในตัวแทนของพวกเขา ซึ่งได้พร้อมใจจะเลือกตั้งขึ้นมา โดยไม่ต้องมีสินจ้างรางวัลเป็นเครื่องล่อใจอย่างในสังคมเก่าที่พวกเขาได้ผ่านพบมา สหายคมอายุสี่สิบปี อดีตเคยเป็นผู้ใหญ่บ้านของทางการปฏิกิริยา หลังจากได้ประสบของประชาชนแล้วสหายคมได้พิสูจน์ตัวเองและหันมารับใช้ประชาชน ประชาชนจึงให้การสนับสนุนและไว้วางใจเลือกเข้ามาเป็นตัวแทนบริหารหมู่บ้าน และได้คะแนนมาเป็นอันดับหนึ่ง ผู้ที่ได้รับเลือกเป็นอันดับที่สองซึ่งได้รับคะแนนน้อยกว่าอันดับที่หนึ่งเพียงคะแนนเดียว คือสหายมาลาอายุ ยี่สิบสอง ปี อดีตเคยเป็นหนึ่งในคณะกรรมการบริหารหมู่บ้านชุดเก่า ได้ปฏิบัติงานจนเป็นที่เชื่อถือของประชาชนจึงได้รับความไว้วางใจให้กลับมาดำรงตำแหน่งต่ออีก เสียงพิธีกรพูดถึงประวัติโดยคร่าวๆของผู้ที่ได้รับเลือกแต่ละคน สหายฟ้าใหม่ซึ่งเป็นกรรมการอำนาจรัฐผู้หนึ่ง ได้สะกิดบอกดิฉันว่า บุคคลที่ดิฉันน่าจะได้เข้าไปสัมผัสและศึกษาคือสหายมาลา หนึ่งในสองของสตรีที่ได้รับเลือกในวันนี้ ดิฉันพยักหน้าเห็นด้วยอย่างไม่ลังเลใจแม้แต่น้อย สหายมาลาเป็นเยาวชนสตรี เกิดในครอบครัวชาวนากลาง ตั้งแต่อายุได้เพียงเจ็ดขวบ พ่อแต่งงานใหม่กับผู้หญิงในบ้านเดียวกัน ตอนนั้นเธอยังเล็กมาก ทำงานเอง เธอถูกพ่อและแม่น้าดุด่าทุบตีอยู่เสมอ ระยะหลังเธอจึงได้มาอยู่กับยาย ซึ่งให้ความรักและหวงแหนเธอมาก เมื่อเธอโตขึ้นเธอก็กลายเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงหรือเป็นหัวหน้าครอบครัวก็ว่าได้ เพราะชีวิตทางเศรษฐกิจภายในบ้านล้วนต้องอาศัยเธอเป็นหลักทั้งสิ้น สหายมาลา เป็นเยาวชนสตรีแบบอย่างของหมู่บ้านแห่งนี้ ชายบ้านทุกคนให้การยอมรับเธอมาก ไม่ว่าใครจะมีปัญหาอะไร เธอจะกระตือรือร้นเข้าแบกรับโดยไม่ปริปากถึงความยากลำบากแม้แต่น้อย ผัวเมียบ้านใดหรือท้ายบ้านผู้ใดทะเลาะกัน เธอจะต้องเป็นคนกลางเข้าไกล่เกลี่ยและแก้ไขปัญหาได้สำเร็จทุกครั้งไป ค่ำมืดดึก หากเป็นความประสงค์ของพรรคของจัดตั้ง เธอจะกระวีกระวาดเข้าหนุนช่วยอย่างเร่าร้อนทันที ไม่ว่าจะเป็นการระดมมวลชนต้านฝายทำถนนของหมู่บ้าน หรือแม้แต่ตำข้าวหนุนช่วยกองทหารเป็นต้น ด้วยคุณธรรมดังกล่าวแล้ว เธอจึงได้รับมอบหมายจากพรรคให้เป็นแกนนำเยาวชนในบ้านเคลื่อนไหว ขณะเดียวกัน นับแต่ได้ประกาศให้หมู่บ้านนี้เป็นเขตอำนาจรัฐของประชาชนเมื่อปีหนึ่งแปดแล้ว เธอก็ได้รับเลือกให้เป็นกรรมการบริหารหมู่บ้านด้วยผู้หนึ่ง ทั้งที่ในขณะนั้นเธอมีอายุเพียงสิบเก้าปีเท่านั้นเอง ชื่อของเธอเป็นที่กล่าวขวัญมาก แม้ศัตรูเองก็หมายหัวเธอเอาไว้ เมื่อศัตรูขึ้นล้อมปราบทีไรเธอต้องไปประสานกับสหายเพื่อต้านศัตรูทุกครั้ง เธอมีบุคลิกที่น่า แม้ต่อหน้าผู้คนมากมายเธอยังติดลักษณะขี้อายอยู่บ้าง แต่กับคนทั่วไป เธอจะให้ความเป็นกันเองร่าเริงพูดคุยด้วยอย่างฉะฉานคล่องแคล่วไม่เคอะเขินแม้แต่น้อย เธอเล่าให้ดิฉันฟังว่า เมื่อก่อนนี้เธอไม่ค่อยเข้าใจบทบาทของสตรีมากนัก ระดับวัฒนธรรมเธอก็ยังต่ำ เมื่อพรรคเข้ามาเคลื่อนไหวในบ้านเธอก็มีโอกาสเข้าร่วมศึกษา แต่กว่าจะออกจากบ้านได้ในแต่ละครั้งต้องมีเรื่องขัดแย้งกับยายมาก ยายมักจะกล่าวหาเธอด้วยถ้อยคำรุนแรง หาว่าเธอจะไปนำความเสื่อมเสียมาสู่ครอบครัวบ้าง จะไปเล่นผู้บ่าวบ้าง ตอนนั้นเธอไม่เข้าใจเลยว่า ทำไมยายจึงมีความคิดเช่นนั้น ทำไมการออกนอกบ้านของผู้หญิงถึงต้องถูกตีความว่าจะไปประพฤติเสียหายทางเพศ จำเป็นด้วยหรือที่หัวใจของลูกผู้หญิงทุกดวงจะต้องอัดแน่นไปด้วยรสนิยมอันต่ำทราม เธอมักตั้งคำถามกับตนเองด้วยความขมขื่นใจอยู่เสมอ และไม่เห็นด้วยกับความคิดของยาย แต่เธอก็ไม่สามารถค้นหาสาเหตุที่มาชี้นำความคิดของยายเธอได้ เมื่อผ่านการให้การศึกษาเธอเล่าให้ดิฉันฟังว่า เมื่อก่อนนี้เธอไม่ค่อยเข้าใจบทบาทของสตรีมากนัก ระดับวัฒนธรรมเธอก็ยังต่ำ เมื่อพรรคเข้ามาเคลื่อนไหวในบ้านเธอก็มีโอกาสเข้าร่วมศึกษา แต่กว่าจะออกจากบ้านได้ในแต่ละครั้งต้องมีเรื่องขัดแย้งกับยายมาก ยายมักจะกล่าวหาเธอด้วยถ้อยคำรุนแรง หาว่าเธอจะไปนำความเสื่อมเสียมาสู่ครอบครัวบ้าง จะไปเล่นผู้บ่าวบ้าง ตอนนั้นเธอไม่เข้าใจเลยว่า ทำไมยายจึงมีความคิดเช่นนั้น ทำไมการออกนอกบ้านของผู้หญิงถึงต้องถูกตีความว่าจะไปประพฤติเสียหายทาง จำเป็นด้วยหรือที่หัวใจของลูกผู้หญิงทุกดวงจะต้องอัดแน่นไปด้วยรสนิยมอันต่ำทราม เธอมักตั้งคำถามกับตนเองด้วยความขมขื่นใจอยู่เสมอ และไม่เห็นด้วยกับความคิดของยาย แต่เธอก็ไม่สามารถค้นหาสาเหตุที่มาชี้นำความคิดของยายเธอได้ เมื่อผ่านการให้การศึกษาจากพรรค เธอจึงได้เข้าใจถึงการกดขี่ทางเพศที่สตรีเราได้รับ เข้าใจถึงอิทธิพลของซากเดศักดินาที่ส่งผลสะเทือนมาถึงยายและตกทอดมาถึงเธอและผู้หญิงทุกคนด้วย หลังจากนั้น เธอจึงได้นำเอาความเข้าใจนี้มาปลุกระดมยาย พูดเปรียบเทียบให้ยายเห็นถึงการกดขี่เหยียบย่ำคุณค่าของสตรีในสังคมเก่า กับการให้เกียรติยกย่องสตรีในสังคมใหม่ จากรูปธรรมหลายๆด้านของการปฏิบัติที่เป็นจริงของพรรคต่อสตรีในบ้านทั้งหมด ทำให้ยายเข้าใจเธอมากขึ้นตามลำดับ จนในที่สุดก็ไม่ขัดขวางการเคลื่อนไหวของเธออีกเลย จากความเอาจริงเอาจังในการทำงาน การวางตัวเป็นแบบอย่างแก่สหายเยาวชนทั้งหมู่บ้าน โดยเฉพาะสตรี เธอได้รับความสนใจจากชายหนุ่มถึงสามคน ซึ่งมุ่งหวังจะขอแต่งงานกับเธอ ดิฉันได้ถามเธอว่า เมื่อไหร่จึงจะคิดแต่งงาน สีหน้าของเธอแดงเรื่อขึ้นทันที แต่เธอก็พูดด้วยน้ำเสียงเด็ดเดี่ยวว่า เธออายุยังน้อยอยู่ อยากจะช่วงชิงศึกษาปรับความคิดการเมืองให้สูงกว่านี้ ขอทำงานรับใช้การปฏิวัติให้ดีและมากกว่าที่เป็นอยู่เสียก่อน เธอเกรงว่า หากแต่งงานแล้ว การงานที่ได้รับมอบหมายจากจัดตั้งก็จะทำไม่ได้เต็มที่ ความจริงดิฉันทราบจากจัดตั้งของเธอว่า เธอเคยให้ความสนใจหนึ่งในสามของชายหนุ่มที่มาติดพันเธอ แต่ต่อมาผู้ชายคนนั้นความคิดถอยหลัง จัดตั้งย้ายงานไปเขตอื่นก็ไม่ยอมไปเพราะไม่อยากห่างเธอมาก